สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้เช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่น Ray-Ban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับผม แต่ประเด็นคือ อา ลูกค้าท่านนี้เคยสั่งเลนส์กับเราไปเป็นเลนส์โพลาไรซ์ครับผม แล้วใช้งานไปสักประมาณเดือน สอง เดือนก็พบว่า เอ้าพี่ทำไมโค้ทเลนส์มันลอกง่ายขนาดนี้ครับ อ่า ก็เลยให้ทางลูกค้าส่งมาสิ เดี๋ยวทางเราจะตรวจเช็คให้ แล้วก็สั่งอะไหล่เลนส์มาพร้อมเปลี่ยนเลย โดยไม่ได้ขอดูภาพอะไรเพิ่มเติม พอได้รับปุ๊บก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับผม ลักษณะอาการจะเป็นตามรูปเลยครับ เมื่อช่างลองสังเกตแล้วช่างพบว่ามันไม่ได้เป็นมีอาการโค้ดเลนส์ลอกแต่อย่างใดครับ มันเป็นเพียงแค่คราบไขมันบนผิวเลนส์แค่นั้นเอง สังเกตจากรูปนี้ดูดีๆครับ คราบไขมันบริเวณมุมคิ้วนั่นเอง เวลาที่เราใส่แว่นเข้าไปครับ เราจะเราจะกดหน้าแว่นเพื่อให้แว่นเนี่ยแนบชิดกับใบหน้า ใบหน้าของเราก็จะมีเป็นพวกคราบมันสิ่งสกปรกต่างๆอยู่แล้ว ก็จะส่งผลให้คราบมันบริเวณหัวคิ้วเนี่ยติดไปกับผิวเลนส์ไปด้วย ลูกค้าก็เลยมีความเข้าใจผิดคิดว่าโค้ดเลนส์ลอก ดังนั้นช่างก็เลยทำการล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมด ผลปรากฏเป็นตามคลิปเหล่านี้เลยครับผม ก็เลยอยากจะฝากคลิปนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่แว่นเนี่ยค่อนข้างสกปรกคราบไขมันอะไรเยอะมากเลย การใช้ด้วยผ้าเช็ดเลนส์อย่างเดียวเช็ดนะครับ มันก็ยังจะหลงเหลือคราบมันคราบไขมันอยู่ ดังนั้นผมจะแนะนำว่าให้ล้างด้วยน้ำยาล้างจานครับ ไม่ให้ล้างด้วยสบู่เด็ดขาด เพราะว่าน้ำยาล้างจานมันจะมีความ อ่อนโยนต่อพวกผิวเลนส์ผิวโค้ดเลนส์เพราะว่าสบู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใส่สารเคมีอะไรไปบ้าง บางท่านเนี่ยล้างด้วยสบู่ล้างบ่อยเข้าบ่อยเข้าพวกสารเคมีบางทีมันก็จะ เกาะหมักหมม แล้วก็ในที่สุดก็จะกัดผิวเลนส์นั่นเอง ดังนั้นเลยจะแนะนำเป็นน้ำยาล้างจานจะปลอดภัยต่อผิวเลนส์มากที่สุดครับผม ส่วนเคสนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ช่างล้างทำความสะอาดแล้วพบว่าเลนส์ก็ใสปิ๊งปกติเลย ก็จะทำการส่งมอบคืนให้กับลูกค้าเพื่อไปใช้งานต่อไปครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมา service กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ สวัสดีครับ